ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vee Investor Man นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับมาบอกวิธีการดาวน์โหลดกระเป๋า TP Pocket นะครับ ซึ่งใช้เข้าร่วม ซึ่งใช้เข้าร่วมตัวโปรเจกต์ Protradex นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะดาวน์โหลดยังไงครับ ก่อนอื่นก็มาที่ตัว Play Store นะครับตัวนี้นะฮะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ แตะเข้ามานะครับ เขาจะ pop up เด้งมาหน้านี้ครับ ระบบจะ pop up เด้งมาหน้านี้ เราก็ค้นหาครับ พิมพ์ค้นหาในช่องคำว่าค้นหาแอปนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า TP Wallet นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ระบบจะเด้งมาหน้านี้ครับ แล้วเราก็ กดติดตั้งนะครับ เมื่อเรากดติดตั้งนะครับ ระบบจะเด้งมาหน้านี้ครับ เด้งมาหน้านี้นะครับ อยู่ที่โทรศัพท์ของทุกท่านนะครับ ว่าของผมเนี่ยมันปุ่มคำว่าเปิดจะอยู่ด้านล่างนะครับมันจะอยู่ ของแต่ละเครื่องนะครับ จะแตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็จะอยู่มุมขวาด้านบนนะครับเมื่อแตะเปิดแล้วนะครับ หน้าตาจะมาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วถ้ายังไม่มีบัญชีนะครับ ก็ติ๊กด้านล่างคำว่าไม่มีบัญชีได้นะครับ คือตรงนี้นะครับ เมื่อติ๊กเข้ามานะครับ ระบบจะส่งมาหน้านี้ครับ เสร็จแล้ว เราก็เลือก chain ก่อนครับ เลือก Binance Smart Chain นะครับ เลือก Binance ที่ Binance Smart Chain ก็คือตรงนี้นะอพอเลือกเสร็จนะครับ เราก็ กดนะครับ กดตรง Binance Smart Chain เสร็จปั๊บเขาจะส่งมาหน้านี้ครับ เราก็กดคำว่าสร้างกระเป๋าสตางค์นะครับ บรรทัดแรกเลยนะครับ พอเรากดปั๊บจะเด้งมาหน้านี้ครับ เราก็ตั้งชื่อเลยครับ ตรง บี เอส ซี หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เราลบออกแล้วตั้งเป็นชื่อเรานะครับ แล้วก็อันที่คำว่าตั้งรหัสผ่านนะครับ ก็คือตั้งแปดแปดหลักขึ้นไปความหมายก็คือมีภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ แล้วก็ใส่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดคำว่า นี่ครับ ตัวอย่างก็คืออย่างเช่นผมตั้งมาคำว่าบอสหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ตัว password สองครั้ง เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็สร้างกระเป๋าสตางค์แบบนี้ครับ เสร็จแล้วระบบจะส่งมาหน้านี้ครับ ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนปัดขึ้นด้านบนนะครับ พอปัดขึ้นเราจะเจอ ตรงคำว่าเข้าใจแล้วนะครับ ตรงคำว่าเข้าใจแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาเจอหน้านี้ครับ เมื่อเรากดเข้าใจแล้วนะครับ เราก็ติ๊กเครื่องหมายสามจุดนะด้านหลังนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับตรงนี้ครับ พอติ๊กมาอย่างนี้ครับ มันก็จะขึ้นไอ้ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อกดขั้นตอนต่อไปนะครับ ท่านก็จะเห็น สิบสอง วลีขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้จดไว้นะครับไม่จำเป็นอย่าแคปลงในเครื่องนะครับ ก็จดไว้นะครับ แล้วก็กดสำรองข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ตรวจสอบทันทีนะครับ ระบบจะเด้งมา หน้านี้ครับ บรรทัดข้างล่างแถวข้างล่างเนี่ยจะเป็นวลีนะครับ จะกระจัดกระจายนะ ข้างบนจะเป็นช่องว่างคำที่หนึ่งนะครับ ก็นับจากซ้ายนะครับ ไปขวานะครับ จะสามแถวนะครับ จะมีสามแถว หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ครับ นับด้านบนไปขวานะครับ นับจากซ้ายไปขวา จนใส่จนครบ สิบสองคำแล้วก็กดยืนยันครับ เมื่อกดยืนยันแล้วนะครับ ระบบจะเด้งมาหน้านี้ทันที ถ้าระบบเด้งมาหน้านี้แสดงว่าเรา ทำการ สมัครกระเป๋าสำเร็จแล้ว หรือการลงกระเป๋าสำเร็จแล้วเราก็จะได้กระเป๋ามาแล้ว เราก็กดคำว่าเข้าใจแล้วนะครับ เมื่อเรากดคำว่าเข้าใจแล้วนะครับ ระบบเขาก็จะโชว์มาหน้านี้นะครับ ก็คือ chain ของเราก็คือเป็น Smart Chain แล้วก็กดกากบาทออกไปได้เลยครับ เมื่อกดกากบาทออกไปนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ เป็นเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ เสร็จแล้วเราจะ ทำยังไงนะครับ เราก็ต้องกดเครื่องหมายบวกนี่ย้อนกลับมานะครับ กดเครื่องหมายบวกมุมขวา นะครับ แล้วก็ระบบจะเด้งมาหน้านี้ แล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหาเหรียญนะครับ ด้านบน พิมพ์อย่างนี้ครับ ยู เอส ดี ที เสร็จแล้วตัว ยู เอส ดี ที จะขึ้นนะครับ แล้วเราก็แตะไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แตะไปอย่างนี้ พอแตะไปปั๊บเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายลบแบบนี้ครับอ่าเป็นเครื่องหมายลบแบบนี้นะที่เห็นนะ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ เหรียญก็จะมาอยู่ถัดมาจาก บี เอ็น บี นะครับ เท่านี้ก็เป็นการสมัครสำเร็จนะครับ แล้วก็เราก็จะได้กระเป๋าเนี่ยเป็นโลโก้แบบนี้คำว่า TP Token poket นะครับ มาแบบนี้เลยนะ ก็นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนสมัครก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่สนใจที่จะเข้าร่วมจอยนะครับ เข้าร่วมจอยกับทีมนะครับ ทีมของผมนะครับ ก็จะช่วยกันเป็นทีมนะครับ ท่านเข้ามาก็จะมีสายงานโดย auto นะครับ แต่ท่านต้องสมัครเสร็จท่านก็ต้องส่งลิงก์มาให้กับ คนที่ เขาต่อสายด้วยนะครับ เขาจะได้นำลิงก์ของท่านไปแนะนำให้บุคคลอื่นสมัครต่อจากท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆก็จะมาแนะนำครับ ในเรื่องของการสร้างรายได้กับ Crypto ครับ สวัสดีครับผม